ก็ได้น้ำมูจอย
เอาจะบ่ได้อยู่กลุ่มปอบางหรือ
บ่
อยู่กลุ่มไหน
กลุ่มผมบาง
โอ้ยตายแน่ว่าได้หรอก
มาแล้วน้องดิวมาแล้ว
ดิวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
บอกว่าโมเป็นคนจี
ไม่รู้จักไหมว่าจะขายอะไรขายครีมอะไร
ขายครีมค่ะ
ครีมไข่มุก
เออครีมไข่มุกรู้จากไหน
ไม่รู้รู้ตั้งเหรอเนี่ย
ดิวนี้ข่าวว่าเงินดิจิตอลท่านได้ไหนบอกครับ
มาได้แต่เพียง
ว่าท่านได้จะเถื่อวันนี้มีแต่คน
หาคนตอนนี้เหรอคะ
นั่นแหละนั่นแหละแกก็ว่า
เอามีสี่คน
เอา
หาคนสุดท้ายเป็นมนุษย์ปะครับ
แม่ค่ะแม่
เอาพูดถึงน้องดิวว่าคำสาวสาวคนสวยน่ะใส่เสื้อลายเสือดาวเหรอครับ
ผู้อยากจ้า
ดิวขายอย่างครับ
ขอติดตามเพจเจ้าอยู่
อ๋อ
ขายยังขายยังขายครีม
คิดนะ
ครีมเขาขายน้ำหอม
ถามได้ว่าครับเป็นอย่างขึ้นอ่อน
ถึงสี่จ้า
อ๋อถึงชั้นว่างสีไม้เนาะดิจิตอลกับท่านได้เนาะเอื่อยเนาะจักเดือนแล้วเอื่อย
เก้าเดือนละจ้า
เก้าเดือนแต่ว่าเบิ้งเบิ้งส้มนี่เอื่อยสีทองสองเดือนครับเพราะว่าสี่ก็สร้างเพราะเป็นหนังสุขเสมอมันเสมอมันคือเก่าสุขสันต์วันปีใหม่เนาะหนึ่งสองสองสองสามคนอ๋อหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าหกเจ็ดแปดคือมีพระครับ
เอา
คนน่าจะละถูกมาจะวัดอยู่กับรถตัว
เอาคุณเสี่ยวพระใจอยู่บอกครับ
ว้ายพาไปใส่มันเป็นแล้ว
อ้าวอ้าวแท้
อ่ะวันนี้มา one two three four five six seven eight แปดคน รับไปคนละ สองพัน บาทนะครับฝากด้วยนะครับครีมไข่มุกพี่ Dew นะครับใครอยากหน้าใสใช้ครีมไข่มุกคุณ Dew Teerapatt นะครับ สองพัน บาทรับหน้ากล้องนะครับไม่เอาคืนเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะว่าหนักน้ำแบบนี้นะวันนี้จะซื้อไข่มุกมาใส่
ขอบคุณครับมือเป็นกาลสีน้ำไปอีก
อย่าลืมกินไข่มุกนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ให้พอเป็นครีมไข่มุกได้ไหมครับ
ขอให้พอเป็นทีมไข่มุกขอให้
แล่แล่แล่
แหล่ว่าดี
เออ
แหล่ว่าได้ไหน
อย่าท่าบริวาห้าครีมไข่มุกครีมไข่มุกกดตะกร้าเลย
ขอบคุณครับแล้วเราบอก
แล้วแล้ว
เอา
อะไรที่ไข่มุกกด
เอ้ย
เลยนะครับกดตะกร้าเลย
เคยตายเหรอบอกคือตกคือคือคือตกน้ำเนี่ย
อันไปอาบน้ำมาแม่น้ำคนเย็นเย็นทั้งเย็นทั้งฟองอะไรน้ำคนได้กี่จะกี่ล่ะถ้าอาบน้ำ
ไฟดับบอกเอ่ยคือว่าได้หนีบผม
อันผมธรรมชาติค่ะ
โอ้
ตั้งแต่หนามาอยู่ภาษาจ้าจ้า
เส้นผมกับปากลางมันคือเส้นคือกันเนี่ยเอ่ย
สายพันธุ์เดียวกัน
สายพันธุ์เดียวกัน
ค่ะ
สุขเสมอมันสุขสันต์วันปีใหม่เอ่ยสองพันบาทเอาไปเห็นอย่างนี่
อันที่ไปทุ่มค้อนว้อยค่ะ
ลัดอิหลีคิดให้ผมเนาะ
แมนค่ะ
อ้าวเอ่ยเพราะสิข้อเดือนไหน
ก็มาไงหรอกจ้ะที่ไหนที่ท้องคือเราเนี่ย
เดี๋ยวจับบังกรเอาคือดิน
เอาเด็กน้อยได้หนีเนาะ
น้องดิวขอเรื่องห้าพอร์ตมาน่ะ ขอโตละอาน
อันว่าไอ้ผู้ใดได้จ้าก่อนมาหลังก่อนทำตายเหมือนเดิม
สุขสันต์วันปีใหม่เด้อเด้อมีความสุขหลายๆครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ อีสานนครศรีนะครับฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีพี่ดิวแน่พี่ดิวเด้อ